สวัสดี ฉันโซนิก เกาะนี่เป็นบ้านเกิดของฉัน มันมีทุกอย่างที่ฉันต้องการ หาดทราย น้ำตก โรลเลอร์โคสเตอร์สุดเจ๋ง แถมอากาศก็ยังดีสุดๆไปเลย และนั่นนั่นฉันเอง ลูกบอลสีฟ้าที่มีพลังเหลือล้น นอกจากหน้าตาอันหล่อเหลาแล้ว ฉันไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่เคยมีครอบครัว และไม่รู้ว่าฉันได้พลังนี้มาจากไหน และนี่เธอชื่อลองคลอ เธอเป็นคนที่คอยปกป้องฉันมาตลอด จริงๆ เธอก็เหมือนกับโอบิวันเคโนบีนะ ถ้าโอบิวันนั้นมีจะงอยปากแล้วก็กินหนูเป็นอาหาร นั่นไงล่ะ พูดยังไม่ทันขาดคำ อยู่ๆ ก็มีกลุ่มตัวตุ่นชั่วร้ายมาจ้องเล่นงานฉัน ลองคลอหนีแล้ว แต่ลองคลอนั้นเป็นคนฉลาด เธอมักจะมีไม้เด็ดซ่อนเอาไว้เสมอ เราแทบจะไม่รอดแล้ว ลองคลอนั้นรู้ดีว่าพลังที่ฉันมีทำให้ฉันตกอยู่ในอันตรายอยู่เสมอ และวิธีเดียวที่จะทำให้เราปลอดภัย คือพวกเรานั้นจะต้องอยู่อย่างหลบซ่อน ไม่ให้ใครก็ตามรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน และเมื่อฟังถึงตอนนี้คุณก็น่าจะเดาออกนะว่าเราเลือกที่ไหน ใช่แล้ว โลก ฟังให้ดีนะโซนิก ที่นี่ไม่ใช่โลกของเรา อาจจะมีอันตรายอยู่ในทุกๆที่ เธอจะต้องระวังตัวให้ดีนะ นี่คือวันแรกที่ฉันได้ใช้ชีวิตบนโลก ที่นี่มันสุดยอดไปเลย ฉันฝันมานานแล้วว่าอยากจะอยู่ในที่แบบนี้ แม้ว่ามันจะเกือบฆ่าฉันก็ตามนะ เธอโชคดีแค่ไหนนะที่มีฉัน